ทุกคนบนโลกเนี้ยเติบโตมาไม่เหมือนกัน แล้วก็ได้เหมือน exposure จากสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองรู้สึกว่ามองแล้วสวยมัน มุมมองมันไม่เหมือนกันสักคนหนึ่งเลยอะเราก็รู้สึกว่าเขาอาจจะมองเราแค่แป๊บเดียวเขาก็แบบเขาก็มองอะไรอย่างอื่นแล้ว หรือเขาจะมองในสิ่งที่เขาคิดว่ามันสวยสำหรับเขา แต่ว่าเราอะเราต้องมองหน้าตัวเองไปตลอดชีวิตจนตายอะแล้วก็คิดว่าเรามองตัวเองให้สวยก็พอ คนอื่นจะยังไงก็ช่างเขา <laughs> จริงๆ ความสวยมันมันมีอยู่ในทุกที่อะคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ใน beauty standard เพราะว่าความหลากหลายนี่แหละคือความสวยงาม ถ้าทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ความสวยอยู่ไหนอะมันก็มันกลายเป็นเรื่องที่แบบมันธรรมดาไปแล้วอะความหนูคิดว่าความหลากหลายนี่แหละที่แบบว่าทำให้ ทำให้เหมือนกับดึงเสน่ห์คนคนหนึ่งออกมาได้ ความที่แบบ มีเอกลักษณ์ ความสวยไม่ใช่ความ perfect แต่ว่ามันคือความที่ unique แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะ